ยอดสมัครทหารพุ่งใกล้ยกเลิกเกณฑ์ทหารจริงหรือ การตรวจเลือกทหารกองประจำการหรือการเกณฑ์ทหารกำลังจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 20 เมษายนนี้ โดยชายไทยที่มีอายุครบ 21 ปีบริบูรณ์ ต้องเข้ารับการตรวจเลือกตามวันเวลาและสถานที่ที่กำหนดในหมายเรียก ซึ่งนับเป็นภาพที่เรามักเห็นเป็นประจำกันอยู่ทุกปี แต่เมื่อฝ่ายการเมืองมีกระแสเรียกร้องให้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ซึ่งปรากฏว่ามีแนวร่วมที่เห็นด้วยจำนวนมาก เพราะมองว่าการต้องมาเกณฑ์ทหารเป็นภาระ และส่งผลต่อการประกอบอาชีพและการหารายได้ อีกทั้งเคยเกิดความไม่เชื่อมั่นต่อระบบการฝึกทหารในหน่วยทหาร ที่เคยมีภาพการใช้ความรุนแรงออกสู่สาธารณชน ทำให้กองทัพบกต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้สังคมได้เห็นถึงการปรับปรุงภาพรวมของกระบวนการการเกณฑ์ทหารให้ดีขึ้นกว่าเดิม จนสามารถจูงใจให้คนเห็นว่าการรับราชการทหารยังมีความมั่นคง และเข้ามาเป็นทหารกองประจำการอย่างสมัครใจ โดยช่วงปี 2564 กองทัพใช้วิธีการตรวจเลือกทหารกองประจำการแบบผสมผสาน ทั้งการเปิดรับสมัครกับการคัดเลือกตามจำนวนที่ทางราชการกำหนด ในปี 2565 ได้ทำการคัดเลือกไว้แล้วจำนวนหนึ่ง ด้วยระบบออนไลน์ที่เรียกกันสั้นๆว่าทหารออนไลน์ จากผู้ที่มีอายุ 18-20 ปี และ 22-29 ปี ซึ่งกลุ่มหลังเป็นกลุ่มที่เคยจับได้ใบดำ ซึ่งไม่ต้องมาเป็นทหารเกณฑ์แล้ว ก็สามารถกลับมาสมัครใหม่ ส่งผลให้มีผู้สมัครในปีนี้มากถึง 14,411 อัตรา ประกอบกับวิธีการประชาสัมพันธ์ทางโซเชียล พร้อมให้หน่วยทหารในพื้นที่ต่างจังหวัดเข้าไปค้นหาและเชิญชวนชายไทยที่มีคุณสมบัติตรงกับที่กองทัพต้องการมาสมัครเป็นจำนวนมาก เพิ่มแรงจูงใจด้วยการเปิดกว้างให้เลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ใช้วุฒิการศึกษาลดเวลารับราชการตามที่กฎหมายกำหนด ได้รับสิทธิ์เป็นค่าตอบแทนและสวัสดิการเหมือนทหารกองประจำการทุกประการ รวมทั้งเมื่อเป็นทหารครบ 2 ปีและมีอายุน้อยกว่า 25 ปี สามารถขอรับราชการต่อคราวละ 1 ปี รวมทั้งมีสิทธิ์ได้รับโควต้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกร้อยละ 80 ของยอดรับแต่ละปี รวมทั้งได้รับคะแนนเพิ่มพิเศษร้อยละ 15 ในการสอบคัดเลือกเข้ารับราชการในกองทัพบก แต่จำนวนสมัครก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ทำให้ต้องเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจสมัคร แจ้งความประสงค์ต่อคณะกรรมการที่หน่วยตรวจเลือกได้ทันที ในห้วงเวลาการตรวจเลือกปกติ และหากจำนวนผู้สมัครยังไม่ครบตามความต้องการ ก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกอีกที ผลที่เกิดขึ้น อาจทำให้ผู้ที่ต้องเสี่ยงจับใบดำใบแดงน้อยลง เพราะยอดผู้สมัครมีมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ทุกหน่วยจะมีผู้สมัครเต็ม และได้ชายไทยที่คุณสมบัติตรงตามที่กองทัพต้องการทั้งหมด แม้กองทัพมองว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการพัฒนาการที่ดีในการนำไปสู่ระบอบทหารกองประจำการอาสา ทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรม ก็ต้องยอมรับว่าในห้วงระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า ยังไม่สามารถยกเลิกการเกณฑ์ทหารได้ทันที เนื่องจากสภาพบังคับทางกฎหมายตามพระราชบัญญัติการเกณฑ์ทหาร รวมถึงคุณสมบัติที่ทางราชการวางไว้ในการคัดเลือกบุคคลเข้ามา ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องค่อยๆพัฒนาให้สอดคล้องกับยุคสมัยต่อไป